เรามาเจอสีชมพูนะครับกำลังขนข้าวขนของ เจอสาวงามโบกรถด้วยนะครับ เหมาะสมมากเลยครับตำแหน่งนี้เหมาะสม นางงามโบกรถของเรา <laughs> นี่นางงามโบกรถแล้วก็มีนางงามขับรถด้วย นางงามขับรถด้วย จะตามไปเราจะไปที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับ เรามีนางงามหลังรถก็มีอีกหนึ่งคน รถคันนี้มีแต่คนสวยๆเลย สามสาวงาม จะพบกันกับกีฬาสีของเรา เดี๋ยวจะตรงนี้ก็เป็นโซนบ้านพักนะครับ แล้วก็จะเป็นศูนย์แพทย์ของโรงพยาบาลนครพิงค์ ตอนนี้เราก็มาเจอสาวงามอีกที เราจะชวนไปสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
ได้เลยได้เลย
ตามไปไหมวันนี้
ไปเชียร์ค่ะ
พรุ่งนี้
เชียร์สีแดงค่ะพรุ่งนี้ไปด้วยค่ะ
สีแดงใช่ไหม เรามาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้กำลังเตรียมพื้นที่สำหรับวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ทำอะไรครับ
ตกลงเรื่องจุดรับส่งไม้ครับผม
จุด ตรงนี้จะเป็นจุดรับส่งไม้นะครับ ในการแข่งขันกีฬาสีของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่ก็คือสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ เป็นโรงยิมที่สามนะครับ ที่เราจะใช้ทำการแข่งขัน กีฬาสีภายในของโรงพยาบาลนครพิงค์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นโรงยิมเป็นสนามพละศึกษานะครับ เป็นโรงยิมที่สามวันนี้เราจะไปดูข้างในกันนะครับ วันนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมของสีต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาสีภายในโรงพยาบาลนครพิงค์ วันนี้เราจะเข้ามาที่สนามนะครับ นี่ก็คือสนามที่จะใช้ทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราก็จะเห็น การเตรียมงานของแต่ละสีนะครับ อันนี้คือสีอะไรเอ่ย สีชมพู สีชมพู นี่นางงามแบกของนางงามขับรถอยู่ตรงนี้
ก็เลยรู้เลย
อันนี้เป็นหัวหน้าทีมสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูมีป้ามาร่วมด้วยนะครับ
เออป้ามาส่ง
ป้ามาส่งของ อันนี้ก็คือสีชมพู Pink Elephant ช้าง
Elephant Pink
Elephant Pink นี่ก็คือป้ายที่จะใช้เชียร์นะครับ วันนี้ยังไม่เริ่มนะครับแต่จะเริ่มพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็น กีฬาสีภายในโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับดูสิครับว่าจัดอลังการแค่ไหน ตอนนี้เป็นแค่เรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยนะครับสำหรับสีชมพู นี่ก็คือสนามที่ใช้การแข่งขัน เรามาฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้ว่าเป็นสีอะไร ขอเสียงหน่อยตรงนี้สีอะไรครับ สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้ชุมชนใหญ่เนี่ยเนาะ ชุมชนใหญ่ โอ อาร์ กับวิสัญญีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องคลอด
ห้องคลอดด้วยโอ้นี่หมู่บ้านใหญ่นะครับอ๋อหมู่บ้านใหญ่มาเองหมู่บ้านสีแดง สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์ อันนี้เป็นนกอะไรครับ นกอินทรีนกอินทรีสีแดง โหเข้าใจเล่นเนาะเอารถนี้มาเลย อันนี้มือศิลปะของเรานะครับ เรามาดูมือศิลปะกำลังเพ้นเพ้นกันอยู่ อันนี้รูปอะไรเอ่ย
นี่โพเอมค่ะ สัญลักษณ์ของเผ่าอินเดียแดง
เผ่าอินเดียแดงมากับอินเดียแดงเลยนะครับนกอินทรีงานนี้งานใหญ่แน่อันนี้ดูนะครับมือมือศิลปะนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังของชุมชนใหญ่นะครับ ชุมชนใหญ่จริงๆมีเผ่าอินเดียแดงอยู่ข้างหน้า อันนู้นหัวหน้าเผ่าหรือเปล่ากำลังโทรศัพท์อยู่นะครับอินเดียแดงชุดใหม่ เราจะข้ามฝั่งมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีอะไรครับขอเสียงหน่อย
สีเหลืองดังสุด
เหลืองเหรอครับโอ้ลุ้นยาวมากเหลืองยาวมากขออีกรอบได้ไหมครับสีอะไรครับ
สีเหลืองค่ะ
นี่ก็สีเหลืองนี่ก็สีเหลือง นี่คืออะไรครับคืออะไรเหลืองนี่คืออะไร
เสือ
จิงโจ้จิงโจ้ จิงโจ้เหรอครับ
เอาชื่อจริงหรือชื่อในวงการ
เอาชื่อในวงการครับชื่อในวงการเอาชื่อในวงการชื่อในวงการด้วย
ชื่อหนูหนาวค่ะ
หนูหนาวค่ะ พรุ่งนี้ร้อนแน่พรุ่งนี้ร้อนแน่ถ้าเจอสีอื่นตรงนี้หนาวแน่ ตอนนี้ก็เบื้องหลังกำลังแต่งกันอยู่นะครับ หมอเป็นหัวหน้าสีใช่ไหมครับหัวหน้าทีมใช่ไหม
ค่ะ
สปอนเซอร์ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พวกเราจะสั่งอะไรไม่อั้นเลยนะครับหัวหน้าอยู่ตรงนี้แล้วออกสื่อแล้วด้วย เราจะข้ามฝั่งมาสี อันนี้สีอะไรครับ สีเหลืองอ๋อ มาฝั่งนี้สีอะไร
สีม่วงค่ะ
สีม่วง เรามาเจอสาวงามสีม่วง สีม่วงนี้มีแผนกอะไรบ้างครับ
มีเวชกรรม มีอะไรอย่างนั้นจักษุแพทย์แผนไทยอะไรอย่าง
นั่น เอาอย่างอีกอ่ะติ๊กตอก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 
อะไรอีกนะ
Stroke Unit
อันอย่างแหม
Stroke Unit
ปีนั้น
stroke unit นะครับอันนี้สีม่วง
งานพยาบาลพยาบาลชุมช
พยาบาลชุมชน
น
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันนี่
ทำดอก
ดอกสีม่วง นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศของสนามที่เราจะใช้แข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ กับกีฬาสี เรามีทั้งหมดกี่สีเอ่ย สีม่วง
สีม่วงค่ะ
สี เหลืองใช่ไหม
ค่ะหกสีด้วยกัน
หกสี
สีเขียว สี
อ๋อขาดสีฟ้าเนาะตัวนี้
สีฟ้าอยู่ตรงนู้นค่ะ
สีฟ้า
สีแดงจะอยู่กับสีเหลือง
แล้วตัวนี้สีอะไร
สีเขียวกับสีชมพูค่ะ
อ๋อสีเขียวดูนะครับ เหี่ยวเหี่ยวอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมา อันนี้สีอะไร สีเขียว สีเขียวมาตอนนี้สามร้อยคนนะครับ ตอนนี้โอ้โหเนืองแน่นมาก ดูก็รู้ว่านี้สีเขียว มีใบตองด้วย เราจะทำหมาก้านกล้วยกัน ตรงนี้ก็สีเขียวนะครับ ยังยังไม่เริ่มคึกคัก วันนี้จะเป็นการเปิดหัวก่อนที่จะมีการเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้ แต่ดูว่าสีชมพูจะคึกคักมากกับสีแดงนะครับ เรามาดูสีฟ้า สีฟ้ายังว่างเปล่าอยู่นะครับ สีฟ้ายังไม่มีคนมา เขาจะเนรมิตมาครั้งเดียวบูมเลยนะครับ นี่ก็สีฟ้ามาในชุดของทะเล ก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ มี ปลาฉลามงับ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  มีสามตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ ผมอยู่กับสีฟ้านะครับ ตอนนี้สีฟ้ายังไม่มีคนมาจัดงาน แต่ส่งตัวแทนมาคือปลาฉลามสีฟ้าสวยงามมาก สามตัวเรียงกันอยู่ รู้สึกว่าสีแดงกับสีชมพูจะคึกคักมาก และอยู่ตรงข้ามกันด้วยนะครับ น่าจะประชันกันยกใหญ่ระหว่างสีแดงกับสีชมพู อันนี้ผู้บงการอยู่ตรงนี้อ่าเราจะมาดูเบื้องหลังกับผู้บงการเขาจะสั่งว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
สั่งไปเลยครับ สั่งไปเลย เราเรามาดูคนที่รับคำสั่งกำลังทำงานอยู่
สวัสดีค่ะ สีแดงนะคะ Red Eagle สู้ๆค่ะ
เอา ฝากใจถึงกองเชียร์สีแดง
เอ่อมาเชียร์กันเยอะนะคะ
สีแดงสู้
สีแดงสู้ๆค่ะ
สีแดงนี่ก็สวยนะ อินเดียแดงเนี่ยดูว่าพรุ่งนี้ชุดอินเดียแดงจะเป็นเช่นไรนะครับ กับสีแดงแค่นี้ก็รู้สึกว่าจะคึกคักแล้วนะครับ นกอินทรี
เอ้าทำไมแหว่งล่ะ
แล้วเราก็มาดูสีเหลืองกันต่อนะครับ สีเหลือง เหลือง tiger ใช่ไหมครับ เหลือง tiger
ใช่จะเอาท่อ พี วี ซี ใส่ตรงแกน
นี่ก็คือบรรยากาศในสนามที่จะใช้แข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามเชียร์กีฬาสีของโรงพยาบาลนครพิงค์เรามาดูฝีมือช่างวาดนะครับเอ้ย นี่วาดอะไรครับเสีย
เสือค่ะ
เสียนะครับ อันนี้เสีย
เสีย
มีเสียเสียน้อย ฝีมือฉกาจฉกรรจ์นะครับ เสือยิ้มได้ไม่น่ากลัว น้องจบพ่อช่างมาหรือว่าจบพยาบาลมา
จบพยาบาลค่ะ
อ่าน้องจบพยาบาลพ่อช่างมานะครับ
อาชีพเสริมค่ะ
อาชีพเสริม ตายตายไปดิถ้าตกงานแล้วงานนี้ น้องอยู่วิสัญญีหรือว่า โอ อาร์
อยู่สายคายค่ะจิตเวช
จิตเวชอ๋อคนละที่เลยนะครับสวยวาดรูปเสือไม่น่ากลัวเลย เอามาดูตรงโน้นนะครับสีแดงเริ่มโชว์แล้วนะครับเอาบินหน่อยบินหน่อยอินทรีบินหน่อย เอาละครับตอนนี้มีการซ้อมเกิดขึ้นนะครับนกอินทรี อินทรีอินทรี โอ้สีแดงสีแดงนี่มาแบบพังงาดกว่าเพื่อนเลยนะครับ นางงามนกอินทรีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
วันนี้เราจะเฉิดฉายนะคะเราเริ่มเฉิดฉายแล้วเนาะ
เราเชื่อเราเชื่อเราเชื่อสีแดงเฉิดฉายแน่
สีแดงเราไม่แพ้ใครนะคะ
ข้างหลังไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ
พอดี ไอ้บ้านโจ๊กเห็นอยู่
เหนื่อยใช่ไหม
สู้ไหมคะ
สีเหลืองเอาอะไรมาสู้ เอาละครับมีการท้าทายระหว่างสีเหลืองกับสีแดง
เหลืองเราคมมากนะคะ ระวังนกปีกหักนะคะ
เอาละครับขู่ข้ามกันแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะได้รู้กันว่าสีเหลืองหรือสีแดงนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามเชียร์และชมกันได้ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับกับกีฬาสีของโรงพยาบาลนครพิงค์ ตอนนี้สีแดงก็เริ่มกินข้าวแล้ว ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ลดน้ำหนักไม่ลง
ถ่ายขิงแล้วอ่ะ ถ่ายทุกคนด้วยนะ
ถ่ายทุกคนด้วย จะไม่จะไม่ชวนคนเขียนกินเลยเหรอครับ
ชวนแล้วค่ะ
ชวนแล้วใช่ไหมปฏิเสธใช่ไหม ตรงนี้ก็มีมือเพ้น สีแดงนะครับตรงโน้นก็มีมือเขียนมือวาดสีเหลืองนะครับตรงโน้นฝีมือร้ายกาจมาก อยากให้รู้ว่าสีแดงเนี่ยรักสวยรักงามด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นส่องเห็นส่อง
มันก็มีบ้างเนาะ
เห็นไหมสีอื่นอย่ายอมแพ้นะครับต้องส่งคนสวยเข้ามา ยังเข้มข้นอยู่นะครับ ก็อย่าลืมมาเชียร์สีเหลืองด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอเชิญชวนกองเชียร์สีเหลืองหน่อยสิครับหมอครับ
อ่ากองเชียร์สีเหลืองนะคะพรุ่งนี้เต็มที่เลยนะคะถ้าสีเหลืองได้ทองอัดฉีดไม่อั้นค่ะ
จำไว้เลยอัดฉีดไม่อั้น หมอพูดแล้ว เมื่อกี้หมอกล่าว <laughs> ทองไม่อั้น
ไม่อั้นค่ะ
มีใครจะสมทบอีกไหมครับทอง
อุ้ยเกรงใจ
ต้องหัวหน้า
เกรงใจใช่ไหม ไม่ไม่ต้องเกรงใจครับ
ใครพูดแล้วมีหลักฐานนะคะ
เออมีหลักฐานครับ
ใครพูดแล้วมีหลักฐานนะคะ
อย่าลืมมาเชียร์สีเหลืองนะครับทองไม่อั้นอยากอยู่สีเหลืองจังเลยจะได้ทองไม่อั้น ทองไม่อั้น
สวยค่ะ สวย
เลิศ
นี่โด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 
เตอร์ก็สวยมากเลยค่ะ
สวย
ป้ายติดคนติดป้ายค่ะ เลิศ เสือรออยู่ข้างบนแล้วค่ะ
อือหือ
สวยค่ะ
เนี่ยเราจะมีเสืออยู่ข้างบนอย่างนั้นเลยค่ะ น้องหนาวเสือยังไงนะลูก
เสือเสือยังนอนอยู่ตรงโน้นใช่ไหมเสือตัวโน้นใช่ไหมที่วาดอยู่ใช่ไหม เรามาดูสีชมพูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือสีชมพู ที่กำลังเตรียมไว้อย่างสวยงามนะครับกับเวทีเชียร์ นี่ก็คือความลับที่ กองเชียร์จะได้เห็นกันในวันพรุ่งนี้นะครับกับการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงพยาบาลนครพิงค์
อ่าเออโอเคโอเค เออเดี๋ยวสีเขียวเนรมิตเอา
สีเขียวนี่มันมันปุ๊บ
ข้างล่างนี่หัวหน้าใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หัวหน้าใหญ่บอกว่าสีเขียวจะเริ่มเมื่อไหร่นะ
บ่ายสาม
<laughs> คืนนี้คอยดูนะครับสีเขียว
ไม่เขาจะ
คืนนี้บอกว่าอย่างนี้สองทุ่มหรือตีสอง ตีสองเราจะพร้อมเพรียงกันสีเขียวเหลียวหลัง ปังปุริเย่ สีเขียวเราจะไม่เหลียวหลังเราจะเดินหน้าอย่างเดียว สีเขียวมาแล้วขึ้นสู่เวทีแล้ว
เดี๋ยวจะหลีดโชว์
สีเขียวจะรีโชว์แล้วนะครับ หัวหน้าทีมตบท้ายมาเลยน้องขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป หัวหน้าสั่งอย่างเดียว อันนี้ก็คือหัวหน้า
เขียวมาทีหลัง
เขียวมาทีหลังหัวหน้าคนสวย
แต่ระวังนะจ๊ะ
อ่าระวังนะจ๊ะ ความสวยจะคมกัน
กำลังมา
สีอะไรจ๊ะ
อ๋อ เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้ว
สี สีอะไรสีอะไร
สีต้นกล้วยเจ้า
สีต้นกล้วย อาเชิญชวนสีต้นกล้วยมาเชียร์กันหน่อย
อ๋อโอเคโอเคมาค่ะ มา
อาสีต้นกล้วยเชียร์
ตอนนี้ก่อนที่เราจะเชียร์นะคะ เรามาทำสแตนกันค่ะ
บอกสีเขียวมาร่วมกันใช่ไหม
สีเขียวมาเร็วค่ะ เยอะๆเลย
มาเลยมาเลยแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้สีที่ใจเย็นที่สุดมาแล้วนี่ก็คือสีฟ้า สีฟ้ามาแล้วครับสีฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลมาแล้ว ไม่ใช่อาหารเหลา ไม่ต้องเอาเราในภัตตาคารปลาฉลามงับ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  สีฟ้ามาแล้วหนึ่งคน
แพ้แล้วหนึ่งคน
หนึ่งร้อยคน อันนี้คือตัวอะไรตัว นี้คือตัวอะไร
ตัวอะไรเดี๋ยวให้ทายวันพรุ่งนี้
เรารู้แล้ว
ว่าจะมีนางเงือกไหม
นางเงือกนางเงือก นี่นะครับคุณผู้ชมสีฟ้าสีฟ้ารีบมานะครับช่วยกัน อย่าลืมนะครับฉลามงับงับงับฉลามจะงับคุณ
บูชักบูชัก
บูชักมาจากชลบุรี นี่ก็คือสีฟ้า สีฟ้าหนึ่งร้อยล้านคนตอนนี้อยู่ในสนามที่จะจัด เวทีนะครับขอเชิญชวนสีฟ้าออกมาร่วมกัน เรามาแอบดูสีแดงกันนะครับ สีแดงนี้ต้องมี มีของกินที่อร่อยอร่อยแน่พรุ่งนี้
กล่องที่สองครับไม่ใช่สู้ๆนะครับ
พรุ่ง กล่องที่สอง พรุ่งนี้เราจะแอบมาอยู่กับสีแดงดีกว่าเขาบอกว่าสีแดงร่ำรวย สปอนเซอร์เยอะ ดูนี่นี่นี่แค่อาหารการกิน
สีที่ร่ำรวยน่าจะเป็นสีนู้นนะคะ
สีชมพูเหรอไม่รวยสีชมพูไม่รวยสีแดงนี่แหละ คึกคักแน่วันพรุ่งนี้คึกคักจริงๆ ดูที่การเตรียมตัวของแต่ละทีม รับรองว่ามีแต่ความมัน ตอนนี้สีม่วงกำลังเริ่มบรรเลงแล้วนะครับ สีม่วงไวโอเลตเจ้าหมาป่า อย่าลืมมาตามเชียร์เจ้าหมาป่ากันนะครับ อาเชิญชวนกองเชียร์หมาป่าออกมากันหน่อย หมาป่านี่สวยมากเลย โลโก้หมาป่าสวยมาก
ค่ะ
อันนี้แล้วเติมลมแล้วนะครับเริ่มหมดลมจะเติมลมแล้วนะครับตอนนี้ สีม่วงเติมลม ใครอยาก ฟอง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 นี่ อ่ามือเติมมือมัดอยู่ตรงนี้เบ็ดเสร็จ ตอนนี้ก็ได้เวลาของสีเขียวแล้วนะครับ สีเขียวเหลียวหลังปังปุริเย เรามาดูความปังของสีเขียวกันนะครับ สีเขียวปัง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 
ไหนตำได้ขอเดี๋ยวดิ
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มาลืมอย่าลืมมาเชียร์สีเขียวปังปัง
องค์หญิงเชิญค่ะ
องค์หญิงสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับองค์หญิงใส่มงกุฎละ องค์หญิงสีเขียว
พรุ่งนี้จะเป็นตานีค่ะ
อ๋อ เป็นเป็นตานีนี่นี่ไง
คอนเซปต์เราก็คือป่ากล้วยเห็นไหมคะ ป่ากล้วย
นี่ไง ปากกล้วย นี่สีเขียวรับทรัพย์ไหม
เราที่สองดึงไปแถม
เอาที่สอง
เราที่ด้วยได้ค่ะ
นี่เหรอ
เออเออเออ
เอาป้าตรงบนลงมา
พาดอย่างนั้นแหละแต่ดึงผ้าไปที่คอเราที่สอง
ไม่เข้าใจใช่ไหมลูกน้องสั่งอ่ะ ลูกน้องสั่ง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูกน้องสั่งอ่ะราวที่สองยังงงอีก และนี่ก็คือการแข่งขันที่พวกเรารอคอยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามเชียร์และสนุกสนาน กันนะครับ กับการแข่งขันกีฬาสีของโรงพยาบาลนครพิงค์ของเรา รับรองว่าพรุ่งนี้มีความสุขความสนุกสนานตื่นเต้นแน่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่จะมี เกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ ติดตามชมนะครับ